ดึงบุญเก่า
มาใช้
มาใช้ได้ไหมได้อย่างไรครับ
มีก็มา ถ้ามันมีมันก็มาในสวดมนต์เนี่ยถ้ามีก็มา
ครับ
พวกสวดมนต์เนี่ย กรรมดีในอดีตนั้นมา ถ้าไม่มีแสดงว่ากินหมดแล้ว ไม่ค่อยเหลือ เหมือนเบิกในธนาคารเบิกมากินหมดแล้วเหลือแต่ตัวเลข
ครับ
ก็ ยากหน่อย
อืม
ชีวิตลำบาก บางคนต้องหาเช้ากินค่ำ
ครับ
แต่มันหมดเลยบุญ ทานมันหมดอะ หาเช้ากินค่ำก็ยังดีกว่าพวกหาเช้ากินเช้า หาค่ำกินค่ำอะไรนะหาหากินได้ถึงได้กินหาไม่ได้ก็ไม่ได้กิน
ครับ
ทุกไม่เห็นคนเก็บขยะด้วยนั่นนะมันกินมันต้องกินเนี่ย คือมันหมดหมดบุญ หมดทานบารมีไม่มันหมดแล้วเนี่ย คนหมดบุญจริงๆเนี่ยมันจะลืม เนี่ยกรรมเป็นตัวบังคับนะเนี่ยกรรมเราสังเกตดู คนเราเนี่ยกรรมเป็นตัวบังคับ ถ้าไม่เข้าใจเรื่องกรรมเนี่ยโดนบังคับแน่นอนนะ
โดนบังคับ
โดยกรรมไง
โดยกรรม
ใช่ หนีไม่ออกหน้ามืดตามัวไป นึกไม่ออกเลยนึกอะไรก็ไม่ออก
ครับ
ใช่ไหมเหมือนคนที่เราเห็นทั่วโลกไปเนี่ยทั้งทั้งที่สังคมประเทศไทยเนี่ยโอ้โหอยู่ดีนะก็อยู่วัดก็อยู่ได้ แต่ทำไมเขาไม่ไปอ่ะ
อื
ไม่ไปเออ
มครับ
รู้ว่าเขาทำดีอยู่ในวัดเนี่ยเขาไม่ไป คือกรรมมันบีบคั้นเนี่ยกรรมตัวเนี้ย เมื่อก่อนหลวงตาเคยจะไป สัพเพให้ใครเนี่ย บางที ไปไม่ถึงสักสักสี่ เออมันไปไม่ถึงโหบางบางที่ตั้งหลายปีกว่าจะ <laughs> กว่าจะไปถึงที่ตรงนั้นนะนะ เออกรรมมันบีบมา มันทำให้เราลืมไป
แต่ถ้าคน
ลืมที่จะไป
อ๋อ แต่ถ้าคนที่มาฝึกนี่สามารถควบคุมกรรมของตัวเองได้ครับ
ได้ถ้าจิตละเอียดเราควบคุมได้เลยฮะ รู้แม้มันจะมาด้วย
ครับ
มันมาไม่ได้ด้วย ถ้าจิตเราไม่ไม่ได้เป็นตัวนึก
อืม
เราเนี่ยเป็นตัวดึงกรรมเลยทั้งดีหรือไม่ดีเนี่ย
ครับ
ทุกไปสังเกตว่าผัวเมียด่ากันนะกรรมไม่ดีมันก็มาเลยอะ สิบนาทีห้านาทีมันก็มาเลยใช่ไหมนะเพราะเราไปดึงมันมาไง แต่คนเขารู้เนี่ยเขาจะไม่มาเขาจะไม่ไปรู้ว่าตัวเองเนี่ย มีกรรมลักษณะไหนอะ กรรมมันก็มีในศีลห้านั่นนะ ปานาอทินนากาเมมุสาสุรานั่นนะกรรม กรรมกรรมแล้วก็แตกย่อยออกไปนั่นนะ ถ้าฝึกกรรมฐานเนี่ยมันหนีมันหนีจากพวกนี้ คือมันไม่อยู่ มันไม่มา พอเราสวดมนต์นะกรรมไม่ดีมันมาได้ไหมไม่มาไม่มา มันมาเฉพาะคลื่นของความดีไง ก็พุทธมนต์ไง บางคนมาอยู่วัดกำลังจะดีกำลังจะทะลุอยู่แล้ว กรรมดึงออกไปอีกอ่ะ ต้องไปทุกข์ทรมานต้องไปโอ้ย ไม่ใช่ธรรมดานะ เรื่องของกรรมเนี่ยซับซ้อนนะประตู
ครับ อืม คือมาอยู่แล้วคลื่นกำลังจะดีกำลังจะรู้กำลังจะต่อเนื่อง
ใช่ ใช่
มีเหตุต้องโดนดึงออกไป
ถูก
ไอ้เหตุตัวนี้เราจะสู้กับมันบางคนก็สู้ได้บางคนก็ฝืนได้บางคนก็ชนะได้
บางคน บางคนเข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิดก็จะทนอยู่
อืม
แต่ถ้าออกไปในทุกข์แน่นอนนะ
ครับ
แต่ก็ออก
แต่ก็ออก
ใช่ ออกไปในทุกข์แน่นอนนะฮะ ทุกข์ก็ต้องข้างนอกมันไม่มีอะไรนะ
ครับ
คุณต้องทำมาหากินไง หลักใหญ่เลย คุณไม่ทำก็ไม่ได้กินนะ คุณต้องเข้ากับสังคมเขาได้ไง
ยังไงก็ทุกข์
นี่ยังไงก็ทุกข์นะ
ครับ
ถ้าคุณมานั่งสวดมนต์เนี่ยถามว่าคุณทุกข์ไหม ไม่ คุณมีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มอยู่แล้วเนี่ยคุณไปทุกข์ตรงไหน
ครับ
คุณทุกข์อย่างเดียว คุณพิจารณาว่าแก่มากูกูจะกินอะไรนะ
อ่า
เนี่ยนี่คิดสั้นแล้ว
ครับ
ถ้าคุณอยู่ในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอยู่ในสายใยแห่ง แห่งบุญสายใยแห่งพระเนี่ย ถามว่าท่านจะปล่อยให้เราอดอยากหรือ เราเป็นผู้มีประโยชน์กับตัวเองไง
ครับ คือทุกคนต้องอดทนเหมือนกันไม่ว่าคนที่อยู่ทางโลกหรือทางธรรม
ถ้าอยาก แก่
ครับ
สบายก็ต้องอดทนนะ
คือแต่ผลที่ทนผลลัพธ์ไม่เหมือนกันเนี่ยฮะ
ไม่เหมือนนะ
ทางโลกกับธรรม
ใช่ ตอนที่หลวงตาทำงานนะไม่ได้เรียนต่อ ที่จริงเขาต้องเรียน เรียนอัพ
เงินเดือน
อัพ อ่าแล้วอัพมันเดือนเนี่ยอัพขึ้นไปด้วย
ครับตำแหน่ง
แต่หลวงตาไม่ได้เรียนนะ
ครับ
หลวงพ่อบอกว่าอย่าไปเรียนเลยเองสวดมนต์ในแก่มาเองก็รวยอยู่แล้ว
โอ้
สวดมนต์นี่แหละสมมติ
ครับ
ใครเชื่อเรา
โอ้
หลวงตาก็ไม่เชื่อทีแรกไม่เชื่อ แต่โดยคิดว่า เฮ้ยถ้ากูไปเรียนเนี่ยปวดหัวหัวปวดแน่นอนนะเลยไม่เรียนนะ สวดมนต์ดีกว่าอย่างหลวงพ่อว่า ก็เลยมาตั้งใจสวดมนต์จริงๆ สิบปี ได้ผลเลยนะตุ ลาออกเลยฮะ
อืม ครับ
โอ้ยพวกกูว่าบ้าทั้งนั้นแหละ เพราะตอนนั้นเงินเดือนโบนัสมันเยอะนะ
อ๋อเศรษฐกิจกำลังดี
โอ้โห ที่กำลังบูมเลยทั่วไปเนี่ย <laughs> มนุษย์ในประเทศไทยเนี่ยโอ้ยอยู่ดีมีสุขหมด <laughs> แต่ออกมาทำไมอ่ะ นี่ปัญหาอยู่เนี่ย ตัดสินใจได้นะ ถ้าเราออกมาแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ฝึกล่ะ เราจะเป็นอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ ถ้าคนที่ออกมาแล้วตัดสินใจแล้วเนี่ยนะ อย่านะ อย่าชะล่าใจนะคุณต้องฝึกจริงๆจังๆนะเพราะอะไรวะ มี มีโอกาสแล้วไง สถานที่พร้อม เรามีข้าวมีอาหารมี ที่อยู่มี ครบอ่ะใช่ไหม เราเนี่ยเหลือเราแล้วตอนนี้เราต้องทำแล้ว อย่างน้อยๆต้องค่อนชีวิตแล้ว <laughs> พอฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีอะไรหลายๆอย่าง แล้วจะมีความสัมพันธ์กับมนุษย์ กับ วิญญาณโดยเฉพาะ
ครับ
แล้วกับพวกนี้มันจะไหลเข้ามา
อืม
เนี่ยตอนนี้มีคนที่หลวงตาสอนให้เขาฝึกมันไหลมาเรื่อยๆ ไหลเข้ามาแล้วทั้งบุญทั้งทรัพย์ทั้งบุญทั้งความเป็นอยู่ที่ดีไหลเข้ามา
ครับ
ถ้าเขา คิดออกไปเรื่อยๆเขาจะพัฒนาตัวเขาไปเรื่อยๆนะ ในอนาคตแก่มาเนี่ยเขาจะเป็นผู้ที่มีประโยชน์ทุกคนทุกที่ต้องอยากได้เข้าไปอยู่
ครับ
เพราะเขาเป็นประโยชน์
อืม
คนที่เป็นประโยชน์นะใครก็อยากได้จริงไหม เขารู้จักธรรมะนะเขาไปเขาไม่ได้ทำอะไร <laughs> เขาไปไปปรับไป โห ไม่ยากหรอก แค่ไปปล่อยวิญญาณส่งวิญญาณแค่ไปปรับภูมิแค่ไปเปลี่ยน คลื่นของกรรมให้คนหรือ คนที่มีวิบากอะไรเนี่ยเปลี่ยนให้เขาได้นี่ก็จบแล้วไม่มีอะไรแล้ว มันก็ต้องฝึกทั้งนั้นแหละตุ
ครับ
ตอนนั้นบางคนตัดสินใจแล้วเนี่ย <laughs> มาเราต้องฝึกนะ ท่านต้องคิดว่าท่านแก่นะ แล้วท่านจะต้องตายแล้วท่านแก่ลงทุกวันนะ แล้วท่านแก่แล้วใครจะดูแลท่าน
ครับ
ถ้าท่านมี กำลังใจนี่นะ มีบุญไหลเข้านะใครก็อยากอยู่ใกล้
อืม
ไปไหนก็เป็นผู้มีประโยชน์อะ <laughs> หุยคิดไม่ออกก็แย่แล้วล่ะ
ครับ
ครูบาอาจารย์นั่นนะพระทั้งหลายไม่ว่าชีไม่ว่าพระที่ท่าน คนรู้จักเยอะๆเขาก็ทำกันอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ
ก็คือขอแค่ให้อดทนแล้วก็ฝึกตัวเองไปเรื่อย
ใช่ ใช่บางคนเห็นเห็นท่านก็กลับไปถึงก็ ชีวิตก็ดีแล้วไง
ๆครับ
ไม่ต้องไปคุยเลยเห็นไกลๆนะ เห็นไกลๆท่านก็แผ่แล้วไง
อืม
เหมือนหลวงพ่อคูณใช่ไหมสมัยก่อน <laughs> ประมาณนั้นแหละ
ใครก็มาให้ท่านเขกหัวนะฮะ
ใช่ เขกแล้วรวย ไม่มีใครไม่อยากให้ท่านเขกหรอก
โอ้
<laughs> ใช่ไหมตุ
ครับ
ท่านก็ต้องมีวิชาท่านก็มีวิธีการของท่านนั่นแหละ ที่ท่านฝึกมานะท่านฝึกตั้งแต่ บวชยันแก่ ท่านจะมาเออระเหยลอยชายอยู่ไม่ได้นะมัวแต่เล่นโทรศัพท์มัวนี่เนี่ยแก่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยโอ้อยู่ลำบากนะทุ
ครับ
เนี่ยเห็นที่ถ้ำอ่ะ หลายคนอยู่ลำบากนะ
อืม
ป่วยก็หารถไปโรงพยาบาลยาก
ครับ
อืม ไม่มีคนอุปถาก
โอ้
ผีไม่อุปถากแล้วคนไม่อุปถากแน่นอน เอาเอาบุญให้ผีไม่ได้
ครับ
ก็ไม่มีคนดูแลเราละ
อืม
เพราะผีนี่นะสำคัญนะทุกวิญญาณเนี่ย
ครับ
มันสามารถจะดลใจคนได้นะ ให้ไปช่วยคนนั้นหน่อยคนไปช่วยคนนี้หน่อยได้นะทุ
ครับ ก็คือดูตัวเองก็รู้ว่าปัจจุบันเราสร้างเหตุอะไรที่เป็นประโยชน์บ้างนะ
ใช่
ครับ
สวดมนต์อย่างเดียวนี่นะไม่ต้องทำอะไรหรอก
ครับ
หลวงตาไม่เห็นต้องทำเรียนอะไรนะ อยู่กับหลวงปู่อยู่กับเนี่ย ไตรสรณคม อยู่กับพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังสังฆังสวดไปกลับไปกลับมาเดี๋ยวก็นะโมพุทธายะ อยู่แถวๆเนี้ยไม่ไปไหน ไม่ไปไหน บางทีเขาคุยกันเราก็สวดมนต์ฮะ
ครับ
คือไม่อยากฟังแล้วก็สวดอ่ะ คืออยากฟังก็ฟังไปงั้นนะเออมันจริงไม่จริง ใครจะไปรู้อ่ะ
ทำอะไร
เขาไปไหนมาไหนใครรู้ไหมว่าเราทำอะไรว่าเราคิดอะไร เพื่อนยังไม่รู้เลยตอนทำงานนะ
ครับ
ไม่รู้อ่ะไปงานแต่งงานกูก็ไปอ่ะ แต่เหล้ากูไม่กินกูไปตีฉาบ เวลาเขาตีกลองแล้วก็ตีฉาบตีฉาบแล้วก็พุทธังตอนนั้นก็ฉาบมีดไปด้วยไง
อืม
มันจะรู้ไหมเอา
ครับ
มันไม่รู้ แล้วก็ยิ้มไปด้วยร้องเพลงกับเรามันกินเหล้ากูก็ไม่กินบอก
ครับ
ไม่ค่อยดีกินไม่ค่อยดีอ่ะ หยุดหยุดกินซะมั่งอะไรประมาณเนี้ย
ครับ โอ้
แค่ดีไงก็อยู่กับใครก็ได้ไง
อยู่กับใครก็ได้ทำอะไรก็ได้
ใช่ ได้แต่ไม่รู้เราเราทำอะไร
ครับ
<laughs> มันจะรู้อะไรเรานึกอะไร
อืม
ถ้าเราไม่ทำขนาดนี้นะมันไม่มาถึงขนาดนี้หรอกตุ
ครับ
ถ้าเราไม่ทำแล้วเราไม่ฝึกจริงๆนะนะ
ทุกอย่างมันก็ต่อยอดกันมาเรื่อย
ใช่ มันไม่มาถึงจุดนี้หรอกมันคิดอะไรไม่ออกหรอก ท่านถึงบอกว่าถ้าเองไม่อยู่กับพระเนี่ย เองคิดอะไรไม่ออกหรอกวะ เพราะบางอย่างเนี่ย เองไม่มีแต่พระท่านมี ข้านะมี พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีท่านบอก เพราะกลัวท่านจะเป็น ขนาดนั้นได้มันผ่านมาเท่าไหร่แล้ว <coughs> ไม่ต้องคิดยากเลย
อ่า อย่าง เหมือนการกระทำหรือสิ่งที่เราเคยทำมาในอดีตนะครับหลวงตา แล้ว มันมักจะมาเจอคนที่ทำแบบเดียวกับเราในปัจจุบันคือเหมือนเหมือนเราเห็นตัวเองในปัจจุบันเห็นตัวเองในอดีตกับอีกคนหนึ่งฮะ
มันเป็น มันเป็นสายใยเดียวกันนะทุก
แล้วก็มาเจอแล้วก็ทำให้เรา
ใช่ ก็บอกเราปัจจุบันมันดึงอดีตไง
อืม
ไม่รู้ว่าเราไปไหนถ้าเราเคยทำในอดีตเราจะรู้สึกเราเราทำได้เนี่ย เราทำได้ยิ่งกว่ามันเลยบางคน
ครับ
บางคนมันเพิ่งหัดทำเนี่ยเราจะบอกมันได้เลย
ครับ
เฮ้ยจะทำนี้ คืออดีตมันบันทึกไว้ไง ไอ้กรรมที่เราบันทึกเนี่ยมันอยู่ในโลกมันไม่ไปไหน กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมันก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่จิตตัวเราในถูกบันทึกจะเป็นอะไรก็ตามในโลกเนี้ย
อืม ครับ
จะเป็นงานธุรกิจเป็นอะไรก็ตามทั้งหมดแหละ
ครับ
ถ้าเรามีเราก็บันทึกไว้
อ่า
เวลามันจะจะเห็นจะย้อนก็คือทางตาหูจมูกลิ้นกาย
ครับ
จากรูปรสกลิ่นเสียงที่ตัวตู้สัมผัสนั่นนะมันนั่นนะนั่นก็แสดงว่าอดีตมี ปัจจุบันมีอนาคตมีแต่ว่าการว่ายว่ายตายเกิดมีจริงๆ
อ๋อ ครับ เขาบอกเหมือนเห็นคนนี้เหมือนเห็นสะท้อนกรรมตัวเองที่ทำในอดีตความไม่ดีความไม่น่ารักที่เราเคยทำ
ใช่
ที่เราเป็น
ถูก
อืม
ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆมันจะลักษณะเนี้ย
ครับ
มันจะเห็นโดยทางตาหูจมูกลิ้นกายท่านบอกว่า <laughs> มีคนถามท่านว่าปัญญามจะเกิดได้ยังไง เองฝึกไปเถอะท่านบอกมันเกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายเองกระทบเนี่ย เพราะมนุษย์ในยุคก่อนมนุษย์ยุคปัจจุบันและข้างหน้ามันไม่ต่างกันเลย
อืม
มนุษย์สัตว์วิญญาณ เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ต่างกันต่างตรงตรงที่มันเจริญหรือไม่เจริญนั่นเอง
อ๋อ
มันเจริญแล้วเสื่อมไง แต่มันไม่ต่างกัน
ครับ คนที่มีอารมณ์อยู่กับบุญเนี่ยครับหลวงตาคือจิตใจเขาจะไม่เร่าร้อนไม่เร่งรีบไม่กระวนกระวายไม่
ไม่ ไม่
มันจะช้าๆมันจะ
มันก็ไม่ถึงกับช้าหรอก
มันจะปกติอ่ะ
ปกติของเขาน่ะ
อืม
ถ้าคนเขาทำเร็วๆเขาก็จะเร็วๆอย่างเขาแหละ
อ่า
ถ้าคนช้าๆก็จะปกติ
ครับ
คือปกติในจริตของเขา
อืม
เข้าใจไหมปกติในจริตของเขา
ครับ
ที่เขาชินเขาความเคยชินนะ
เพราะความปกติในแต่ละคนไม่เหมือนกันความพอดีในแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนกัน
แต่จะไม่เป็นโทษให้กับใคร
ใช่เป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่
ๆครับ อ่า
เขาอยู่ที่ไหนอ่ะมนุษย์สัตว์วิญญาณผีเนี่ย มันอยู่ที่ไหนมันก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละตุ
ไม่มีใครอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ได้
สัตว์ทั้งหลายมดแมลง จิ้งจกตุ๊กแกมันก็อยู่กับเราแหละ
ครับ
มันไม่ได้ไปไหนพวกหนูพวกอะไรมันก็อยู่กับเรานะ
อืม
มันก็เวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเรานี่แหละ
เพื่อนร่วมโลก
ใช่ <laughs> เพื่อนที่เวียนว่ายตายเกิด แต่บางอย่างมันก็ทำความรำคาญให้เรา
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหม เราปล่อยมันไปก็จับมันไปปล่อยที่อื่น ให้ไปทำความรำคาญที่อื่นไม่ทำตรงนี้อะไรประมาณเนี้ย
อืม